สวัสดีค่ะพบกับช่องDoneeseeกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ออนนีมีหนังที่สร้างจากเรื่องจริงมาสปอยให้ฟังกันค่ะ เรื่อง Omly mine ปี สองพันสิบเก้า เมื่อหญิงสาวที่มีแฟนเป็นตำรวจเกิดอาการหึงหวงเธอจนขาดสติทำร้ายเธอ แล้วคิดจะฆ่าเธอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปฟังสปอยกันเลยค่ะ ก่อนไปฟังออนนีขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามให้ออนนีด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังสปอยกันเลยค่ะ จูลี่ เธอเป็นหญิงสาวที่จัดว่าหน้าตาสวยคนหนึ่ง เธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังสมัครเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ทอมมี่เพื่อนชายของเธอ ก็โทรมาบอกว่าให้เธอนั้นรีบมาที่ร้านได้แล้ว ลูกค้าเยอะ ตอนนี้เขาอยู่คนเดียว จูลี่ก็รีบขับรถออกจากบ้าน ขณะขับรถเธอก็คุยโทรศัพท์ไปด้วย จูลี่สังเกตเห็นรถตำรวจขับตามมา เธอจึงจอดรถ เธอนั้นคิดว่าเป็นผู้กำกับ แต่มันไม่ใช่ กลับเป็นตำรวจหนุ่มชื่อเดวิด จูลี่จึงแนะนำตัวกับเดวิด เดวิดบอกว่า ครั้งนี้แค่ตักเตือน ต่อไปให้ระวังหน่อย จูลี่ก็รู้สึกประทับใจครั้งแรกที่เห็น เมื่อมาถึงที่ร้านอาหาร จูลี่ก็ทำหน้าที่ของเธอในการเสิร์ฟอาหารได้เป็นอย่างดี เวลาผ่านไป เดวิดก็ปรากฏตัวขึ้นที่ร้านอาหาร ทำให้จูลี่รู้สึกดีใจที่เขามา เธอจึงออกมาต้อนรับเขา เดวิดบอกว่ามีอะไรที่เหมาะกับเขาไหม จูลี่จึงจัดพายให้เขาที่หนึ่ง ด้านทอมมี่เขาก็มองเดวิดด้วยสายตาที่ไม่ชอบ เวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของจูลี่กับเดวิด จากคนรู้จักก็กลายมาเป็นคนรัก จูลี่จึงพาเดวิดไปรู้จักกับแม่ของเธอ ซึ่งแม่ของเธอนั้นก็รู้สึกประทับใจในตัวเดวิดไม่ใช่น้อย หลังจากนั้นเดวิดก็พาจูลี่มาที่กระท่อมของเขา จูลี่เห็นปืนที่ฝาผนัง เธอจึงถามเดวิดว่านี่ของจริงใช่ไหม เดวิดบอกว่ามันเป็นปืนขู่ของเขาเอาไว้ล่าสัตว์ เมื่อจูลี่เลิกงาน เธอก็กลับมาบ้าน พอเปิดประตูเข้ามาก็เห็นเดวิดมารออยู่ที่บ้าน ซึ่งมันทำให้เธอตกใจและประหลาดใจมากว่าเขาเข้ามาได้ยังไง เดวิดบอกกับเธอว่าเขาและเธอต้องคุยกันเรื่องทอมมี่ จูลี่ก็รู้สึกงงๆว่าทำไมต้องคุย เพราะทอมมี่กับเธอนั้นเป็นแค่เพื่อนกัน ที่บ้านของซูซานเพื่อนสนิทของจูลี่ คืนนี้จูลี่อาสามาดูคินนี่ให้ เพราะซูซานนั้นจะออกไปเที่ยว ตกดึกคืนนั้น เดวิดก็มาเคาะประตูเสียงดัง จูลี่เปิดประตูออกมา เธอก็รู้สึกตกใจว่าเดวิดรู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่นี่ เดวิดก็โวยวายเสียงดังว่าเธอไม่รับโทรศัพท์เขา จูลี่บอกว่าเธอนั้นปิดเสียงเอาไว้ เมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องเดวิดจึงกลับไป วันต่อมาเดวิดก็ส่งดอกไม้ไปง้อเธอที่บ้าน ขณะที่จูลี่แต่งตัว เธอก็ได้ยินเสียงโมบายตุ๊กตาดังมาจากที่ห้องจึงเดินไปดู เห็นโน้ตมีข้อความว่าเขาอยู่ข้างนอกออกมาหาหน่อย จูลี่จึงเดินออกมาที่สวนหลังบ้าน เดวิดก็เดินตามมาข้างหลังเธอ ขณะที่คุยกัน เดวิดก็หยิบคราดขึ้นมาถือ มันทำให้จูลี่ตกใจ แต่เธอก็ยิ้มสู้ไว้ เดวิดบอกว่าเรื่องที่เราคุยกันขอให้รู้แค่เราสองคน แล้วเดวิดก็เดินจากไป จูลี่ไม่สบายใจจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับแม่ของเธอ แม่ของจูลี่จึงโทรไปหาผู้กำกับ ผู้กำกับก็เรียกเดวิดไปคุย เดวิดบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เราแค่คุยกัน จูลี่เธอคิดไปเอง ผู้กำกับเขารักและเป็นห่วงเดวิด เพราะเขาสัญญากับพ่อของเดวิดไว้ว่าเขาจะดูแลเดวิดเหมือนลูกของเขาคนหนึ่ง จูลี่เริ่มตีตัวออกห่างเดวิด วันนี้จูลี่มารับคินซี่ที่โรงเรียน แต่เธอไม่เห็นคินซี่ จูลี่จึงตะโกนร้องเรียกคินซี่อยู่หลายครั้ง จูลี่ก็เห็นเดวิดจูงมือคินซี่เดินมา ซึ่งมันทำให้เธอตกใจ เดวิดบอกว่าคินซี่หลงทางก็เลยพามาส่ง นั่นมันเป็นเพียงข้ออ้างจริงๆแล้ว เดวิดนั้นอยากเจอจูลี่มากๆ ขณะนั้นผู้กำกับขับรถมาพอดี จูลี่จึงบอกกับผู้กำกับว่า อย่าให้เดวิดมายุ่งกับเธออีก ผู้กำกับจึงต่อว่าเดวิด มันทำให้เดวิดไม่ คืนหนึ่งจูลี่เลิกงานกำลังจะขับรถกลับบ้าน เดวิดก็เดินเข้ามาขวางหน้ารถของเธอ เดวิดบอกว่าทำไมเธอเอาแต่หลบหน้าเขา เขาก็แค่ต้องการดูแลเธอจริงๆ แล้วเดวิดก็เดินกลับไปด้วยความโกรธ จูลี่ไปหาอลิเชียแฟนเก่าของเดวิดเพื่อจะถามอะไรบางอย่าง แต่อลิเชียไม่สามารถช่วยจูลี่ได้ จูลี่จึงขับรถกลับอย่างหัวเสีย ขณะนั้นเองจูลี่ก็มองในกระจกเห็นรถของเดวิดขับตามมาอย่างรวดเร็วชนท้ายรถของเธออย่างแรง จนรถถลายลงข้างทาง เดวิดก็เดินมาที่รถของเธอแล้วก็เทเหล้าเข้าไปในรถ ทำเหมือนว่าเธอนั้นเมาแล้วขับ พาจูลี่ไปสถานที่แห่งหนึ่งนอกเมืองระหว่างทางเธอก็เห็นชายหนุ่มสองคน เธอจึงทำปากแบบไม่มีเสียงว่าช่วยเธอด้วย เมื่อมาถึงเดวิดก็บอกกับเธอว่าเขาจะขอเธอแต่งงานที่นี่ จูลี่ก็ทำเป็นตอบตกลง เดวิดก็พร่ำเพ้อไปเรื่อย จูลี่ก็ค่อยๆเดินออกห่างเดวิด แล้วเธอก็วิ่งหนีสุดชีวิต เดวิดก็วิ่งตาม แล้วก็ยิงไปที่จูลี่สองนัด ทำให้จูลี่นั้นล้มลงทันที เดวิดเดินเข้ามาดูคิดว่าจูลี่นั้นตายแล้ว แล้วเขาก็เดินกลับไป ผ่านไปหลายชั่วโมง จูลี่ก็เริ่มสึกตัว แต่เธอนั้นไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุก เธอจึงนึกถึงนิทานที่แม่เล่าให้ฟังเรื่อง สตรีผู้เปลี่ยนผันผู้มากับพลังวิเศษ แม่ของจูลี่มาหาจ่ามิลเลอร์ แล้วเธอก็บอกว่าจูลี่นั้นยังไม่ตาย เดวิดซึ่งแอบฟังอยู่ก็ได้ยินรีบไปที่เกิดเหตุ ก็พบว่าจูลี่ได้หายไปแล้ว เดวิดก็พูดขึ้นว่า เขาจะตามหาเธอให้เจอในเมื่อเขาไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้เช่นกัน ชายหนุ่มสองคนเข้ามาแจ้งความว่าเขาเห็นจูลี่ในรถของเดวิด มิลเลอร์มาขอความช่วยเหลือจากอลิเชีย อลิเชียบอกว่าเขาต้องสัญญาว่าตัวเธอนั้นจะปลอดภัย แล้วมิลเลอร์ก็สัญญา แล้วอลิเชียก็บอกว่ากระท่อมนั้นอยู่ที่ไหน ที่กระท่อมของเดวิด ขณะที่เขาคุยโทรศัพท์เขาก็ได้ยินเสียงโมบายตุ๊กตา เขาก็เดินมาดูแต่ก็ไม่เจออะไร แล้วไฟก็ดับลง จูลี่ซึ่งแอบอยู่เอาคราดฟาดที่หลังของเขาอย่างแรง ทำให้เดวิดทั้งเจ็บและโมโห ในตอนนั้นผู้กำกับก็มาหาเดวิด เดวิดก็เดินออกมา ผู้กำกับบอกให้เดวิดไปกับเขา ยิ่งทำให้เดวิดโมโหเข้าไปใหญ่ เอาปืนยิงผู้กำกับล้มลงทันที แล้วเขาก็เดินเข้าไปในกระท่อม จูลี่เอามีดแทงเข้าที่คอเดวิด ทำให้เดวิดนั้นนอนไปกองกับพื้น จูลี่เธอก็เดินไปหยิบปืนที่แขวนอยู่มาเล็งที่เดวิด แต่ปืนนั้นไม่มีลูก เดวิดบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาจะกลับมาอีก มันทำให้เธอยิ่งโมโห เธอจึงเอาปลายกระบอกปืนแทงไปที่หน้าอกของเดวิดจนตายในที่สุด เรื่องจริง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ลอร่า คูเซรา ถูกลักพาตัว ถูกยิงที่ศีรษะ แล้วปล่อยทิ้งไว้ในป่า แต่เธอนั้นรอดมาได้ ปัจจุบันฆาตกรที่ทำร้ายเธอยังอยู่ในคุกจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนประเทศไหนมันก็อันตรายทั้งนั้น เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังสปอยไปด้วย ฟังเสียงฝนไปด้วย ขอบคุณที่ติดตามฟัง สวัสดีค่ะ